ครับพี่ทุกคนเนาะก็นี่ก็เป็นลาวพัฒนาเนาะ2ตัวนะครับ2ตัว3ตัว คนไหนที่ชอบก็จัดนะครับ ไม่ชอบก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ตามหลักการคมที่ผมบอกนะครับ ถ้าพี่ชอบพี่จัดพี่ชอบพี่ผ่านนะครับ มี 278 นะครับ 427 927 248 นะครับ 928 นะครับ ก็ 294 ตัวเล่นก็นี่เลยครับ มี 02 นะครับ มี 02 นะครับ มี 02 มี 78 เลข 2 ตัวเนาะ ถ้าใส่เลขปักหลักก็ใส่ 902 หรือว่า 209 ก็ได้นะครับ 602 ก็ได้ครับ ถ้าหลัก 02 เพราะมันมีแถมมาตัวหนึ่ง ยังไงต้องขอโทษนะครับ ผิดถูกต้องขออภัยด้วย วันนี้แอดมินทำเต็มที่แล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขการชีวิต เลขส่วนเลข เลขมงคลเนาะ ใครชอบก็ซื้อไปเลย เพราะว่าสำนักทุกสำนักให้มงคลกันหมดนะครับ วันนี้ผมแอดมินสำลีคนดีมีน้ำใจขอ แหวกแนวนะฮะแจกประเด็นนะครับ ด้วยการผ่าที่ตัวเลขก็คือเน้นที่พวกนี้เลยนะครับ แล้วปักหลักร้อยด้วยเลข2นะครับ จะมาตัวไหนก็ช่างครับ ขอให้ 2 มาจะเต็งจะโต๊ดก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆครับพี่ มีเงินมีทองใส่กันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆครับผม